ต่อไปครับคำถามต่อไปนะครับจะเปลี่ยนชีวิตอย่างไรแบบง่ายๆ ถ้าในทางหลักวิทยาศาสตร์หลัก NLP ของผมเนี่ยนะครับ ผมอยากจะแนะนำว่า เปลี่ยนที่ความคิด ให้คิดดีคิดบวก ทุกมิติอย่ามีความโศกเศร้านะครับอย่า บางคนเนี่ยเคยเห็นคนทุกข์คนยาก บ่นเหลือเกินนะบ่นอย่างนั้นอย่างนี้เนี่ยเป็นคนร่ำรวยมีไหมครับ มีเงินร้อยล้านพันล้านมีไหมไม่มีครับ คนที่อย่างนั้นน่ะส่วนมากเขาหน้าตาเขาอิ่มเอิบมีความสุขนะครับ เขาจะไม่มาบ่นโอ้ยเหนื่อยอย่างนั้นอย่างนี้ มันไม่มีนะมันน้อยนะครับมีแต่พวกเรานะครับ มีเศร้าหมองกันอยู่นะครับแล้วอยากรวยมันเป็นไปไม่ได้ เปลี่ยนความคิดตัวเองแล้วก็เปลี่ยนนิสัยเปลี่ยนความรู้สึกตัวเองก่อนเปลี่ยนให้มันมีความรู้สึกดีนะครับ เป็น ทำแบบง่ายๆก็มีแค่นี้แหละครับ แล้วที่ช่วยได้อีกอย่างหนึ่งก็คือการทำดีเนี่ยอย่าหลุดนะ มีศีลด้วยนะครับศีลห้าต้องให้บริสุทธิ์ไปนั่งไล่ดูข้อ1ถึงข้อ5คุณทำได้ครบ5ข้อไหมไปดูตัวเองไปสำรวจตัวเอง ครับ ศีลห้านะครับถึงจะเป็นแค่กุศโลบายของมหาบุรุษท่านหนึ่งก็คือพระพุทธเจ้านี่แหละผ่านมาแล้ว 2,560 กว่าปีเนี่ย ทำไม ถึงขนาดนี้ใครปรับแล้วชีวิตดีขึ้น ครับลองทำเลยครับชีวิตดีขึ้นทุกคน ชีวิตดีขึ้นทุกคนนะ ลองไปปฏิบัติดูง่ายๆนะครับเปลี่ยนความรู้สึกตัวเองให้มีความสุขอยู่ตลอดเวลานะครับอย่าเป็นคนเศร้าสร้อยหงอยเหงาทนทุกข์ทรมาน <laughs> นะครับทำตัวเองให้มีความสุขแล้วก็มีศีลให้บริสุทธิ์ไปดูตัวเองตรงนี้นะครับ ข้อต่อไปนะครับข้อสุดท้ายแล้วกันเนาะครับเพราะมีหลายข้อมากๆนะครับผมเรียงมาจดมาเยอะเลยนะครับแต่ว่าจะเอาสัก3ข้อก็พอนะครับ ความโกรธนะครับ มีคนหนึ่งน้องก็ทักมาว่าหนูรักษาศีล บริสุทธิ์แล้วนะครับแต่ไม่เห็นชีวิตดีขึ้นเลย แต่ผมถามว่านิสัยเป็นคนยังไงโกรธง่ายหายเร็วจบเลยครับ <laughs> คนที่มีความโกรธน่ะคุณกำลังทำร้ายจิตใจตัวเองทำร้ายจิตใจคนอื่น มันจะไม่ต่างกับการฆ่านั่นก็คือคุณผิดศีลข้อหนึ่งแล้ว แค่นี้นะครับ <laughs> ก็จบแล้วนะครับ ความโกรธนี่คืออยู่ในข้อหนึ่งนะถ้าเราคิดแบบเอาตรงไปตรงมาเลยนะครับรักษาศีลครบไม่ครบหรอกถ้ามีความโกรธอยู่นะครับความโกรธนั่นแหละก็คือการผิดศีลข้อหนึ่งแล้วนะครับดูให้ดีๆไปสำรวจดูตัวเองว่าเราทำครบหรือยังละความโลภความโกรธนะครับอย่าโกงใครอย่าเอาเปรียบใครนะครับอย่ามีโมโหฉุนเฉียวหงุดหงิด นะครับโกรธนั่นนิดๆหน่อยๆอะไรก็โกรธไม่พอใจขี้วีนอย่างเงี้ยเลิกได้แล้วชีวิตคุณจะดีขึ้นทุกคนเลยผมกล้าการันตีนะครับเพราะว่าแต่ก่อนผมเป็นคนอย่างนั้นทุกวันนี้ผมเป็นคนที่ใจเย็นนะครับใจเย็น เหมือนน้ำเลยครับจน องค์ปู่ศรีสุโธตั้งชื่อให้ผมว่าไอ้น้ำ นะครับท่านตั้งชื่อให้ผมนะชื่อน้ำเนี่ย เพราะว่าผมเป็นคนที่เขาเรียกว่า เกิดในธาตุไฟนะครับท่านก็ให้ชื่อน้ำมันจะได้เย็นลง นะ นี่ครับก็จะประมาณนี้ นะครับเนาะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชมแล้วนะครับก็ฝากคำถามได้นะครับทุกคำถามผมก็จะมาตอบอย่างนี้ผมจะ ตอบคำถามช่วงท้ายรายการนะครับจะประมาณ 2-3 คำถามแค่นั้นนะครับผมจะ <laughs> ตอบไม่เยอะนะครับถ้าเยอะมันจะใช้เวลานานเกินไปเนาะครับช่วงท้ายนะครับก็ มีข่าวดีเหมือนกันครับผมก็จะพูด เรื่องนี้อยู่เรื่อยๆนะครับกับคนที่มีปัญหาสุขภาพนะครับผมมีบริษัทของผมเนี่ยมีโครงการรักษาฟรีคนป่วยผู้ยากไร้ยากจนฟรีนะครับมี5โรคด้วยกันนะครับก็คือเบาหวานเปื่อยนะครับสะเก็ดเงิน อัมพฤกษ์อัมพาตโรคเอดส์โรคมะเร็งนะครับ5โรคนี้ถ้าใครเป็นแล้วไม่มีที่รักษาหรือรักษาแล้วไม่ดีขึ้นไม่มีค่าพยาบาลค่ารักษาพยาบาลเนี่ย มาคุยกับผมได้นะครับทักแชทเรามาคุยกันก่อนนะครับอยากให้มานะครับต้องมาที่บริษัทก่อนครั้งแรกบริษัทอยู่ที่อุดรนะครับผมอยู่ที่อุดรแล้วก็มาพูดคุยกันนะครับแล้วก็จะเข้าโครงการก็จะมีเงื่อนไขให้อ่านนะครับสำหรับคนที่มีปัญหาพวกโรคร้ายต่างๆพวกนี้นะครับถ้า ไม่มีค่ารักษานะอยากจะเข้าโครงการก็ add ไลน์มาคุยกัน ทักแชทมาเลยครับทักแชทมาคุยกันได้นะครับเนาะนะครับนี่ก็คือ ผมได้สูตรยาสมุนไพรจากองค์ปู่พระพรหมนะครับท่านให้สูตรยาของผมมาแล้วก็ ท่านบอกว่านี่แหละที่สาเหตุที่ผมซื้อหวยแล้วไม่ถูกสักทีนะครับท่านบอกว่าท่านให้ สูตรยามาแล้วให้ไปทำธุรกิจการทำธุรกิจนะลูกนะต้องทำธุรกิจไปด้วยทำบุญไปด้วยท่านย้ำมาอย่างนี้ตลอดเวลานะครับผมก็ ทำตามที่องค์เทพท่านบอก นะครับเอาคำสอนขององค์เทพมาทำด้วยแล้วก็มาบอกต่อลูกหลานขององค์เทพด้วย รับบุญกันไปรับสิ่งดีๆกันไปนะครับทำตามที่ท่านบอกนะครับผมเป็นแค่ทูตเป็นคนที่มาส่งสารถึงลูกหลานปู่เท่านั้น นะครับก็ เพื่อนๆลองเอาไปทำดูนะทำดูแล้วเห็นผลยังไงก็มาบอกกันบ้างแชร์ประสบการณ์ดีๆให้ รับฟังรับชมกันด้วยนะครับ วันนี้เอาเท่านี้ก่อนเนาะเวลาก็ล่วงเลยมาเยอะแล้วนะครับผมก็จะได้ไปทำธุระต่อนะครับไปรับลูกชายนะครับ <laughs> ลูกชายเรียนอยู่นะขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมวันนี้เอาเท่านี้ก่อนพรุ่งนี้เจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ